ยายเมื่อกี้บ่นว่าเอาออกจากโรงจำนำมาเท่าไหร่ แล้วบ่นต่อเนี่ยผมอยากทำคอนเทนต์เลยที่พูดว่าอะไรเรื่องข้าวอ่ะ
24,000 ข้าวก็ขายได้ราคาแค่6,000
6,000
ใช่
6,000จริงเหรอ
จริง
แล้วทำไมตอนซื้อข้าวสารมันแพงยังอ่ะ
ไม่รู้มัน
ขายได้แค่นี้เหรอ
ขายได้
แล้วชาวนาจะอยู่ยังไงครับเมื่อก่อนตอนที่ผมสมัยอายุผมประมาณสัก18 19อ่ะราคาทองกับราคาข้าวอ่ะมันจะสูสีกันเลยนะนี่ทองบาทละ 50,000แล้วข้าวยัง
ใช่ใช่
6,000อีกเหรอ
ใช่
และปุ๋ยอ่ะปุ๋ยยาล่ะ
มันก็อุบขึ้น แต่บางคนนะขายได้แค่ไม่ถึง5,000ก็มี
และตกลง ขายได้ไม่ถึง 5,000 ก็มี
ใช่ก่อนน่ะ
คุยเดี๋ยวผมคุยนอกเรื่องก่อนครับคุยกับยายก่อนได้ยินยายพูดเรื่องชาวนานี่แหละครับ เป็นไงยายเมื่อก่อน
ขาดทุนงัดของเก่ามาขายหมดเลยเนี่ย
แถมต้องไปเอาออกจากโรงจำนำอีกเหรอจะได้กำไรหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยเอาออกมาเท่าไหร่
ใช่ 24,000
24,000ขอดูสักหน่อยครับ 24,000 พอจะมีกำไรหรือเปล่านะครับถ้าไม่มีกำไรเราจะคืนยายนะครับเพื่อไปจำนำต่อครับ เดี๋ยวเรามาดูเลยว่าจะขาดทุนหรือเปล่านะครับถ้าขาดทุนก็ต้องเข้าโรงจำนำต่อนะครับขอดูสักหน่อยครับขอดูสักหน่อยนะครับพูดให้ยายมีกำลังใจครับทองไม่เหมือนข้าวครับทองขึ้นคือขึ้นครับข้าวขึ้นแต่ราคาข้าวเปลือกไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวเราดูหน่อยว่าได้หรือไม่ได้เอาออกมาจากโรงจำนำ 24,000 เพื่อมาจุนเจือทำนาขาดทุนย่อยยับข้าวถูกเกินปุ๋ยแพงนะครับนี่นะครับไม่รู้ว่าส่วนไหนจะช่วยเราได้คงไม่มีส่วนไหนช่วยเราได้นอกจากเราช่วยตัวเองนะครับดูจากน้ำหนักดูจากการสัมผัสแล้วนะครับเราไปลุ้นที่ 35,000 ดีกว่าจะถึงหรือไม่ถึงเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันครับเพราะว่ามันน่าจะเกิน1บาทนะครับดูแล้วครับมันน่าจะเกิน1บาทเดี๋ยวเราไปลุ้นที่ 35,000 เลยเสียงโอดควรจากชาวนาเกียนละ 5-6 พันไม่เคยเจอตอนนี้ทองบาทละ 50,000 ทำนามาเกือบทั้งชีวิตราคาข้าวไม่ขึ้นแต่อย่างอื่นขึ้นหมดไม่ว่าจะเป็นค่าครองชีพหรือว่าค่าอะไรขึ้นทุกอย่างเกียนละ 7-8 พันมาตั้งแต่ผมสมัยหนุ่มๆนะครับตอนนี้ก็แก่ลงมาเยอะแล้วก็ยังเกียน 5,000 เลยยาย
ยังทำไม่ไหวอยู่แล้ว
<laughs> ทำไม่ไหวอยู่แล้ว
ตายแล้ว
<laughs> เอาละจะทำไม่ไหวอยู่แล้ว โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูเลยว่าจะได้ 35,000 หรือเปล่าขอเวลาแกะทองออกจากตรงนี้ก่อนนะครับ มาดูน้ำหนักไปพร้อมครับเราจะเริ่มการประเมินณตอนนี้เลยครับถ้าเราไม่รู้น้ำหนักเราจะไม่สามารถประเมินได้นะครับน้ำหนักอยู่ที่ 19.22 ครับ 35,000 น่าจะมาที่เหลือคือเปอร์เซ็นต์ไปลุยพร้อมกันเลยครับ ยายอาจจะได้ข้าวเพิ่มมาอีก2เกียนนะ เกี่ยวข้าวไปเมื่อวานหรือว่า2วันที่แล้วไม่พอค่าปุ๋ยเลยต้องเอาทองออกจากโรงจำนำหวังว่าจะได้ค่าปุ๋ยเราไปลุ้นพร้อมกันครับจะได้หรือไม่ได้ครับสำหรับค่าปุ๋ยของยายครับเอาออกมา 24,000 ผมประเมินเบื้องต้นอยู่ที่ประมาณ 35,000 นะครับถ้าเปอร์เซ็นต์ดีก็อาจจะถึง 40,000 ก็เป็นไปได้เราไปลุ้นพร้อมกันครับว่าเปอร์เซ็นต์ของยายจะดีหรือเปล่านะครับการนำทองมาหลอมขายแบบนี้ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้ราคาดีมันขึ้นอยู่ว่าเปอร์เซ็นต์ดีหรือไม่ดีถ้าเปอร์เซ็นต์ดีและน้ำหนักดีก็จะได้ราคาดีไปด้วยสำหรับอันนี้มันมีทองเหลืองที่แกะไม่ออกปนอยู่นิดหน่อยนะครับเปอร์เซ็นต์ก็ไม่น่าจะเยอะครับแต่ 35,000 น่าจะมา 40,000 เราต้องไปลุ้นว่ามาหรือเปล่าจะเอาไปจ่ายค่าปุ๋ยค่ายา จริงเปล่าไม่รู้ผมพูดไปงี้แล้วกันยายเอาไปจ่ายค่าปุ๋ยค่ายาครับไม่รู้ยายจะเอาไปทำอะไรเอาไปปั่นสล็อตเปล่ายาย เอาไปปั่นสล็อตเปล่า หัวเราะเลยเดี๋ยวเรามาดูครับว่า จะถึง 40,000 หรือเปล่านะครับ แต่ดูจากมีทองเหลืองปนไปนิดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ไม่น่าจะดีเท่าไหร่ครับก็น่าจะอยู่ประมาณสัก 35,000 เดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมกันเลยนะครับ เป็นไงวะสีมีระเบิดด้วย ดีไหม มันมีทองเหลืองปนไปหน่อยเดียว การใช้เวลาหลอมนะครับก็ไม่นานเท่าไหร่ประมาณสักนาทีกับอีก10 กว่าวิเองครับใช้เวลาเซตตัวประมาณ30 วิเราก็จะได้รู้ผลแล้วนะครับว่ายายจะได้ค่าปุ๋ยค่ายาและมีเงินเหลือปั่นสล็อตหรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องไปตามกันนะครับ โอเคป๊อกป๊อกใช้ได้จุ่มกดมาดูสิสีเป็นยังไง สีเป็นไงวะ
4%ดีอยู่พี่
ดูจากสีแล้วมือหลอมภูทรบอกว่าเปอร์เซ็นต์ดีเราไปลุ้นที่ 40,000 กันเลยครับ สำหรับการนำงานกรอบพระหรือว่าแหวนฝังเพชรฝังพลอยออกจากร้านจำนำหรือว่าโรงจำนำมาหลอมขายขอให้เป็นทางเลือกนะครับเพราะว่าส่วนมากการรับจำนำเขาจะรับจำนำไว้ประมาณ 70% นะครับคำว่า 70% ก็คือว่า100 บาทเขาจะให้คุณประมาณสัก70 บาทนะครับขอให้เป็นทางเลือกนะครับถ้าต้องการใช้เงินส่วนต่างเมื่อไหร่แวะมาหาผมได้ครับเปอร์เซ็นต์ที่เช็คได้คือ 74.85 มีเงินผสมอยู่ 9.41 และมีทองแดงอยู่ 13% นะครับน้ำหนักหลังหลอมเหลือ 19.06 ได้กรัมละ 2,402 บาทจะรวมคือ 45,758 บาทหักกับผมแล้วเหลือ 42,555 บาทถ้าโดนกดราคาเกินจริงเมื่อไหร่แวะมาหาผมได้เราตั้งอยู่ที่หมู่บ้านดอนคาหมู่ที่ 1 เรียกว่าร้านทัยมาวินนะครับอาจจะเข้ายากสักนิดและออกยากสักหน่อยนะครับขอให้ปี 2568 เป็นปีที่ดีที่สุดของทุกคนและขอให้หน้าหน้าหรือว่าครั้งหน้า ยายได้ข้าวเกวียนละ 10,000 นะครับ